สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ชั่วโมงภาษาไทยของเราค่ะคุณครูจะพาขึ้นสระใหม่ค่ะ คือสระเอะสระเอะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ ประกอบไปด้วยสระเอและสระอะ แล้วก็มีพยัญชนะต้นเขียนไว้ตรงกลางสระนะคะ เรามาดูการแจกลูกสะกดคำมาดูซิว่าสระเอะกับพยัญชนะจะผสมกันแล้วอ่านว่าอะไรคำที่หนึ่งค่ะคำว่าเกะ กอเอะ เกะ คำต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะ เตะสะกดว่า ตอ เอะ เตะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ตอ เอะ เตะ คำต่อไปค่ะคำว่า เปะ ปอ เอะ เปะ ต่อไปคำว่า เงะ งอ เอะ เงะ ต่อไปคำว่าอะไรคะ เฟะ ฟอ เอะ เฟะ ฟอฟันเสียงสูงนะ เวลาสะกดกับสระเสียงสั้นนะคะ เละ ลอ เอะ เละ ต่อไปเรามาดูสองพยางค์บ้างค่ะคำที่หนึ่งคำว่าเละ เทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละ เทะ เกะ กะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะ กะ คำต่อไปค่ะ เอะ อะ อเอะเอะ ออะอะ เอะ อะ ตา เฮ ตออาตา ฮอเอะเฮ ตา เฮ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆอ่านออกเสียงได้ไหม สระเอะของเราค่ะ เมื่อเราฝึกอ่านออกเสียงแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปดูแบบฝึกหัดของตัวเองค่ะ หน้าที่มีคุณแม่ไก่เห็นไหมคะ คุณแม่ไก่มีไข่ทั้งหมด 5 ฟอง ใน 5 ฟองนั้นก็จะมีคำที่ประกอบไปด้วยคำที่เป็นสระเอะซึ่งอยู่ใน บทที่คุณครูพาอ่านไปแล้วทั้งสิ้นนะคะ เด็กๆลองอ่านไข่จากคุณแม่ไก่แล้วก็สะกดคำอีกหนึ่งรอบนะ อัดคลิปวิดีโอการอ่านสระเอะมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ ว่าเด็กๆอ่านออกเสียงสระเอะได้ไหม ระบายสีคุณแม่ไก่สวยๆให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีคุณไข่ให้คุณครูด้วย ถ้าเขามีตัวหนังสือเด็กๆก็ระบายสีขอบๆเขาก็ได้นะคะ จะได้ดูมีสีสันขึ้นสำหรับชั่วโมงภาษาไทยค่ะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ